คุณกำลังฟังพอดแคสต์ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
แรงงานที่พูดถึงนี่มาจากประเทศอะไรอะคะ
มีทั้งไทยกับเมียนมากัมพูชาอยู่บนเรือลำเดียวกัน
อ่ะอย่างนี้ขออนุญาตถามคนไทยไม่ถามละเพราะว่าเราคุยกันไปแล้ว
ครับ
แล้วเมียนมากับกัมพูชา
ครับ
ทำยังไงอะคะกับเหยื่อ
ก็เหมือนกันครับใช้วิธีการเดียวกันเลยครับก็ต้องเข้าศูนย์เข้าสถานคุ้มครอง
เราไม่ส่งเขากลับไปเหรอคะ
ยังไม่ได้ครับเขาคือเหยื่อ <laughs> เขาต้องอยู่ถูกคุ้มครองก่อนจนกว่า กระบวนการในการดำเนินคดีในชั้นศาลจะเกิดขึ้นครับ
แล้วอย่างนี้เราจะพิสูจน์เขายังไงในเมื่อเขาหนีเขามา
เขาหนีเข้ามาเป็นความผิดส่วนตัวของเขาครับคือการลักลอบการเข้าในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต
อ่าฮะ
แต่เมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาถูก อาชญากร องค์กรอาชญากรรมนี้ครับหรือ ขบวนการนี้ครับ กระทำต่อเขาเขาก็กลายเป็นเหยื่อ ครับโดนดำเนินคดีเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเขาเป็นเหยื่อก่อนเขา
เขาเป็นเหยื่อก่อน
ครับ
แล้วถึงเขาถึงจะกลายเป็น
จะ เข้าลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนั่นก็ค่อยดำเนินคดีกับเขาอีกที
ต่ออีกทีหนึ่งแต่ในเบื้องต้นคือในลักษณะของการบังคับใช้กฎหมายของ
ครับ
หน่วยงานป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ย
ครับ
ถือว่าเขาเป็นเหยื่อเราต้องคุ้มครองเขาก่อน
ถูกครับ ถูกครับ
ถูกต้องไหมคะส่วนในคดีถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันแต่ในเบื้องต้นเนี่ยมันเกิดเหตุขึ้น
ถูกครับ ครับ ครับ
จากเรื่องของการขูดรีดแรงงาน
ครับ
เขาในสถานะแรกก่อนเลยที่เราเจอเขาคือเขาเป็นเหยื่อก่อน
ครับ ครับ
เราเลยต้องคุ้มครองเขาถูกต้องไหมคะโอเคค่ะมีอะไรจะเสริมไหมคะเรื่องนี้
ใช่ครับ ก็แต่แรงงานประมงส่วนใหญ่ น้อยครับที่จะ ลักลอบเข้าเมืองจริงๆเพราะว่า อย่าลืมครับเรามีบัตรสีชมพูเขาถืออย่างนั้นก็เหมือนยังถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าเขาหนีออกนอกเขตที่บัตรชมพูไว้อยู่
ที่ บัตรชมพูบัตรชมพูก็มาค่ะเราต้องขอคำนิยามค่ะเผื่อทุกท่านอยากจะรู้ว่าบัตรชมพูคืออะไรคะท่านรอง
ครับ บัตรสีชมพูครับออกไว้ให้สำหรับคนที่อยู่ที่ราบสูงที่ไม่สามารถมีสถานะทางทะเบียนได้คือทำบัตรประชาชนแบบเราไม่ได้
อือฮึ
พิสูจน์สัญชาติยังไม่ได้ว่าเป็นคนไทยเขาก็จะออกบัตรสีชมพูให้ก่อนครับแล้วก็จะมีอาณาเขตให้อยู่
อือฮึ แล้วบัตรสีชมพูออกโดยใครคะท่าน
ออกโดย กรมการปกครองนี่แหละครับ
ของฝั่งบ้านเรา
ของฝั่งบ้านเราครับ
คือออกให้กับนาย A
ครับในบีได้หมดครับ
นาง B ว่าคุณสามารถเข้ามาในประเทศไทยได้นะแต่คุณสามารถอยู่ได้แค่จังหวัดสระแก้ว
ครับ ครับผม
ในเขตพื้นที่นี้เท่านั้น
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่คุณออกนอกพื้นที่นั่นหมายความว่าคุณ
ก็
กระทำความผิด
ถูกครับ
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ในลักษณะแบบนี้คือ เท่าที่ท่านลองเล่ามาคือกลุ่มผู้ใช้แรงงานเนี่ย มีบัตรสีชมพูอยู่แล้ว
ครับ
แต่แค่ออกนอกพื้นที่ที่กรมการปกครองเขาได้ระบุเอาไว้ในบัตรสีชมพูถูกต้องไหมคะบัตรสีชมพูเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นลักษณะของ การอนุญาตให้เขาเข้ามากระทำงานโดยการใช้แรงงานในเขตพื้นที่นั้นด้วยไหมคะ
ไม่ได้ครับบัตรสีชมพูไม่ได้ครับ เพียงแค่อนุญาตให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ ในจังหวัดที่อนุญาต ครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ ข้ามจังหวัดต้องแจ้ง ว่าจะออกนอกพื้นที่ จะมีเวลามีระยะเวลาให้ออกครับ
ไปไหน
ไม่สามารถเดินทางได้เหมือนคนไทยปกติว่าจะข้ามจังหวัดกี่วัน หรือกี่เดือนครับแต่เขามีระยะเวลากำหนดอยู่ครับ
โอเคค่ะ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.